สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะวันนี้เนี่ยพวกเราจะมาหนีมหันตภัยร้ายแรงใน
อุ้ย
Roblox กันวู้ฮู้
เย้
เป็นมินิเกมเหรอ
ใช่เป็นมินิเกมนะคะที่เราเนี่ยจะต้องเอาชีวิตรอดให้ได้และใครนะคะจะอยู่เป็นคนสุดท้ายมาลุ้นกัน
เฮ้ยเป็นไงอ่ะ
วู
เย้้
อุ๊ย
โอ้
ว้า
อุ้ย
โห
ภูเขาไฟ
อะไร
ว
ระเบิด
เนี่ย
เฮ้ยด่านแรกลาวาเหรอ
ล่าวา
ว้าย
อุ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เดี๋ยว แล้วอะไรที่มันจะพุ่งออกมาก็ลาวายังไงล่ะ
โอ้ย
อ๋อคือต้องหลบหลบภูเขาไฟระเบิด
ตอนนี้เรามีเวลาไม่นาน ทุกคนเราจะต้องหนีแล้วจะโอ้ยปัง
หลบแมกมา ดูดูที่พื้นดูที่พื้นดูที่พื้น
นี่มันเพิ่งปะทุนะระวังมันเพิ่งปะทุ
มันเพิ่งปลาทูอะไรคือปลาทู
ตอนนี้แค่พึ่งเหรอฉันว่ามันปะทุหนักมากเลยนะตอนเนี้ย
เฮ้ย ทุกคน
เฮ้ย
ฮะ
มีหนึ่งคนที่ยืนอยู่นิ่งๆ
ว่าไง
แล้วเขาเลือดไม่ลดเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
ผมมายืนข้างเขา
เฮ้ย
ไงอ่ะ
เขาบอกว่าที่ที่อันตรายที่สุดอาจจะเป็นที่ที่ปลอดภัยที่สุด
ข้างพี่ด้วย
เขาอยู่ด้วย
ถ้าเรามารวมกันเป็นกระจุกเราจะปลอดภัย
ใช่
โอ้โห
นายลงมาทำไมฉันยืนตรงนี้สบายใจ
อย่าอย่ากลัวให้กับมหันตภัยอย่ากลัวให้
ใช่
โอ้มารัวๆ
กับ
กลัวไม่กลัว
โอ้โห
ธรรมชาติ
ด้านฝึกจิตใจเราต้อง
อย่ามา
อยู่บนเนินชิ
ใจแข็ง
เราใจแข็งแข็งแกร่ง
ว
เป็นใหญ่ใจต้องนิ่ง
เราจะไม่หนีไปไหนใช่ไหม
ใช่เราต้องอยู่นิ่งๆ
ใช่
เราจับมือกันไว้
เพราะว่าเรา ชอบเล่นกับไฟ
อุ้ยมันเริ่มรัวพี่มันเริ่มรัวเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ๆทั้งวงแตกทั้งวงแตกทั้งวง
แต่คือแต่คือโอ๊ยไม่ไหวแล้วตอนนี้เนี่ยฉันเหลือครึ่งหนึ่ง
โอ้ยช่วยด้วย
ชิวจัง
แล้วทำไมมันโอ้ เอาละประทุเข้ามาอีกทำให้พวกมนุษย์ตายให้หมด
ฉันชิวเวอร์
ไอ้พวกมนุษย์ที่ทำลายธรรมชาติฉันเปล่าเลย
โว้ โว้ โว้
จะได้ยาโอ้
ฉันแค่เด็ดดอกเข็มมา
พี่แป้งจะตายแล้ว
ชิวเวอร์
เหลืออีกแค่เจ็ดวินาที
เย
เฮ้ยของพี่กิจดูเหมือนจะปลอด้ภัยนะตรงเนี้ย
ปลอดภัยปลอดภัยครับปลอดภัย
เย้
ไม่ไหวแล้ว
เฮ้ย
ถ้าเรามาอยู่ตรงขอบก็ปลอดภัยหาย
โอ้
สบาย
ห่วง
วู้ฮู้
นี่ ได้สองเลเวลเนี่ย
เวล เย่
เฮ้ย
ใช
เมื่อกี้พวก่เราแบบเหมือนเสี่ยงภัยชีวิตมาขนาดนี้เรายังรอดแสดงว่าเราคือเพื่อนแท้
ใช
จริง
เออไม่ใช่เล่นๆเลยนะเนี่ยลาวาเนี่ย
่
อย่าเอาล่ะมาดูด่านต่อไปกันดีกว่า
ด่านอะไรเนี่
แค่นี้มันจิ๊บ
อุ๊ย
ยเอ้ยเอ้ย
จิ๊บเอ้ยคนหัวขาด
อะไรอ่ะ
ไม่มีหัว
นี่เขาคือใครอะ
แฮกสกอร์เหรอ
พวกนายระวังให้ดีๆนะเพราะว่าพื้นมันกำลังจะตกลงไป ว้าวว้าวว้าวว้า
นายตกไปเถอะนายไม่
โอ
ว
มีหน้า
้เกมนี้ไม่มีมิตรภาพนะฮะ
เอาล่ะให้เรายืนอยู่บนแพลตฟอร์มที่ทุกคนคิดว่ามันจะไม่ตกก่อน
เฮ้ยเฮ้ยมันจะส้ไลด์มันจะสไลด์
เฮ มันสั่นๆ
เฮ้ย
ฉันเชื่อว่าสีของฉันเนี่ยมันจะยังอยู่คงนานคงกระพัน
สีเหลืองยังมั่นคงยังมั่นคงฉันเหยียบสองอันได้
ไปเปล่างั้น
อ๋อ
ปะ
ตรงนี้
ได้ได้ได้ เนี่ย
มันสุ่มมันสุ่มมันสุ่ม
มันสุ่มมัน
ตอนนี้นะ
เฮ้ย
สุ่ม
ครับดูเหมือนว่าสีเหลืองจะตกลงไปแล้วตามด้วยสีเขียวฝั่ง Jubjang พี่กิตแล้วก็แป้งยังคงอยู่ที่สีเขียวเหมือนเดิม
เดินเล่นเดินเล่น
ส่วนปลางยังคงมั่นใจกับสีแดงพี่ไม้อยู่ตรงขอบครับพี่โมก็อยู่ตรงขอบเหมือนกัน
เออเออเออ เฮ้ยหนูทำแบบ
อุ้ย
เฮ้ยพี่โมพี่โม
นี้ดีกว่าวิ่งไปเรื่อยๆดีกว่า
ชีวิตของนายโดนพระเจ้าเลือกแล้วว่าจะต้องจากไป
เจ๊แพงวิ่งไปเรื่อยๆเหอะอย่าไปหยุด
โอเค
ดูฉันสิฉันยังคงอยู่อย่างนิ่งเฉยส่วนพี่ไม้อยู่ขอบนั้นจะปลอดภัย
พี่เลย
ใช่
จริงๆ
ไอ้ปัง
ฉันมาหานาย
หรือ
เฮ้ย
แล้ว
นี่เป็นไงท้าความตาย
เฮ้ย อย่าพวกตัวสวยสองคนอย่ามาอยู่รวมกันเนี่ย
เฮ้ย
ฉันบอกแล้วเชียวว่าอย่ามาอยู่รวมกัน
เฮ้ยมาอยู่กับอาริสาอาริสาเนี่ยอาริสาเขายืนนิ่งๆเลยอะ
เฮ้ยเขายืนอยู่นิ่งแสดงว่าจิตใจเขาแข็งแกร่ง
โอ้
โอเค
ใช่และฉันเชื่อว่าอันนี้เนี่ยจะต้องอยู่กับพวกเราไปจนจบเกมเย้
เฮ้ย เย
เขาจริงว่า
โอ
้ฉัน
เขาจิตใจ
้
รอด
แข็งแกร่งมากอะ
วู
รอดตาย
้
วิมันซื้อของได้ด้วยเหรอเพื่อน
ฉันว่านะจริงๆแล้วอะที่เขารอดอะอาจจะเป็นเพราะสัตว์เลี้ยงของเขาทำให้โชคดีหรือเปล่า
ฉันลองเปิดมั่งฉันอยาก
โอ้ยอย่างนี้เหรอ
จริงมะเนี่ย
มีวิน่ารัก
ฉันอยากลองเหมือนกันน่ะ
ไปเปิดได้ไงอะ
ตอนนี้ฉันมีเงินอยู่หนึ่งพันบาทกันฉัน หนึ่งตัวแล้วกัน
ผมได้ไหมอะ
ฉันได้น้องหมา
ฮึบ
อุ้ย
ไม่ถ่าย
อุ้ย
และด่านต่อไปผู้เข้าแข่งขันทุกคนจะต้องปีนขึ้นไปสู่ยอดนั้นและใครขึ้นไปนั่งเก้าอี้ราชาได้เป็นคนแรก
อุ้ย
เฮ้ย
จะได้รับตำแหน่งราชา
ไปดิครับผม
ฉันเอ
ไ
รออะไร
ง
ป
เฮ้ย ไม่มีใครยอมใครเลยเนี่ย
เฮ้ย ฉันไม่ยอมอยู่แล
เฮ้ยมัน้คุณ
ว
น้ำท่วมน้ำท่วม
มีฟ้าผ่าด้วยเหรอ
ขอให้ฝ่าเอ้ยจริงน้ำมันค่อยๆท่วมขึ้นมา
ขอให้ฟ้าลงโทษพวกพี่ที่เดินขึ้นไปก่อนลื่นถลายตาย
เอ อพวกนายต้องตายพวกนายต้องตายเพราะว่าน้ำด้านบนแล้วก็ฟ้าผ่าตาย
เร็วนะมันไล่เข้ามาแล้ว
ไล่ยังไงพี่แจงไล่ยังไง
น้ำท่วม
ชิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ว
น้ำมันค่อยๆสูงขึ้นเรื่อยๆอ่ะฉันว่าที่นี่น่าจะเกิดสึนามินะ
ไปแล้วครับ
เฮ้ยพี่กิจเขาวิ่งแซงไปแล้วทุกคน
มันเป็นผู้รอดชีวิต
เอ้ยอย่านะ
พี่โมตกไปแล้ว
อึ๊บอึ๊บฉันฉันขอนั่งด้วย
โอ้
ฉันคือผู้รอดชีวิต
ทำไมบันได
ไอ้เพื่อนเอาเก็บของนี้
บันไดมันเกาะไม่ได้ก็ไม่รู้
เย
บันไดมันลื่นไงพี่บันไดมันลื่น
้
เออฝนมันตกไงมันลื่น
แล้วแล้วพวกเราก็สามารถรอดชีวิตจาก มหันตภัยน้ำท่ว
เย
มอุทกภัยอุท้กภัย
ต้องกับไป
วาตภัยวู้
อืม
วู
มันมีอันอื่น้ด้วยนะเนี่ย หนูจะลองกดดู
ไม่
อุ๊ย
อะไรอ่ะเฮ้ย
ยังไม่หมดกับการผจญภัยเพราะว่าด้านหน้านั้นพวกนายจะต้องปีนขึ้นเขาที่มีหิน
อีเดียนาโจรเหรอ
ว้าย
โอ้โห หนูไม่อยากปีนเลยเจ๊แป้ง
โอ้โหแล้วมาอย่างไว
ฉันจะปีนได้ไหมเนี่ยโอ้ย
โอ้โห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 
อุ้ย
หรือว่าให้เราหลบอย่างเดียวหรือเปล่า
ไม่เราต้องปีนขึ้นไปหรือ
อ๋อหลบหลบหลบ หลบ
หลบหลบ
เปล่า
หลบหลบหลบอย่างเดียว
หลบหลบเจ๊แป้งหลบ
อ๋อหลบหลบหลบ
หลบเดียว
อ๋อเหรอ
หลบหลบหลบ
โอ้มันปีนไม่ได้อะครับคุณกรรมการงั้นพวกเราจะหลบหินแล้วกันด้วยโอ้
โอ้ย
โอเค
โห
เฮ้ยเนี่ยอยู่เนี่ยอยู่เนี่ย
ตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละตรงนี้แหละ
จุดยุทธศาสตร์เหรอ
เฮ้ยไม่ท้าทายเลย พวกนายไม่ท้าทาย
มันเด้งมันเด้งมันเด้ง
ใช่ใช่ใช่ฉันว่าจุดโอ๊ย
เลยเอาจริงๆ
โอ้ยโดนโดนโดน
โดน
เดี๋ยวเดี๋ยวโดนโดน
โดนโดน
โดน
นี่หว่า
ดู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 จุดหนูเจ๊แป้งดูจุดหนูอ่ะ
ฉันฉันคิดว่าต้องไปหลบอยู่ใต้อันนั้นน่ะใต้แต่อ้า
นี่นี่ตรงนี้ได้อยู่ นี่ดูฉัน
โอ้ยเยอะเยอะเยอะ
ฉันไม่ได้โดน
เอาหน้าจุ่มเข้าไป
เยอะเยอะ
ไม่ได้โดนบ่อยนะ
ตรงกำแพงไม่มีทางที่
เอาได้อยู่
เฮ้ย
ฉันจะโดนอย่างแน่นอนเขาบอกว่าเวลาแผ่นดินไหวหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเราต้องใช้มุมสามเหลี่ยมมันคือมุมจุดที่ปลอดภัยที่สุดมุมขอบโต๊ะหรือไม่
เฮ้ย
โอเคโอเค
ก็มุมอะไรแบบมุมข้างตู้อะ
เออสล็อต
เห็นไหม
หนูเป็น
สล็อตบัง
โอ๊ย
คนท้า
ฉันให้หน่อย
โอ๊ยโอ๊ย
ความตายสุด
บังให้หน่อย
ฉันบอกแล้วนี่ไง
เริ่มเจ็บเริ่มเจ็บ
ไม่เจ็บเลยเห็นไหม
ๆฮึบ
Jubjang สุด
ผม
ใช่จริง
ยอดพวกเรา
ได้ที่แล้ว
จริงจริง
ผมก็ได้ที่เหมือนกัน
ใช่ไหมหนูจะท้าความตาย
ไหนพี่โม่ได้ได้ที่อะไรขอฉันดูหน่อยสิ
หนูเป็นคนดวงแข็งสุดๆ
ตรงนี้
แค่นั้นแหละ
ริมนี้
ดูปากฉันเห็นนะเลือดซิบเลย
โอ๊ย
ดวงแข็ง
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยมันเริ่มมาเยอะแล้วอ่ะ
นอกจากปากจะดวงแข็งแล้วยังหัวแข็งด้วยตอนนี้คนที่ยังคงอยู่ข้างหน้าตรงนั้นมีแค่เพียงพี่กิตคนเดียวเท่านั้นส่วนพี่โมเอาหน้าจุ่มพี่ไม้จุ๊บแจงก็หน้าจุ่มเหมือนกันทุกคน
เอ
ว้า
จะสามารถรอดไปได้อีกไหมอีกแค่สิบสามวิ
อุ้ยโอ้ย
พี่กิตโอ้พี่กิตกระเด็นไปแล้ว
รอพี่กิต
ในที่สุดผมก็เป็นคนเดียว
ตอนนี้หินค่อยๆตกลงมาเรื่อยๆเพราะว่าด้านบนด้านบนเกิดแผ่นดินไหวขึ้นมาทันตาเห็นเลยทุกคนใครจะรอดจากที่นี่ไปได้ติดตามชม
วู
ฮ่าฮ่า
ฉันฉัน
้
รอดอย่า
รอด
โอ้พวกนายทำไมพวกนายถึงไม่ท้าความตายกันเลย
ฉันรอดฉันรอด ฉันพยายามแล้วแต่ว่ามันโดนไงแล้วดูดิเมื่อกี้คือหินตกลงมาแบบอย่างเยอะ
ใช่
ยังเยอะ
วู
หัวบาน
เอ้ อ
เดี๋ยวฉันจะเก็บตังค์ให้ได้ประมาณสักห้าพันแล้วฉันจะเปิดนี่
ตามต่อไปอุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย นี่มัน
ลูกติ๊บ
เอาล่ะถึงเวลาเสี่ยงตายกันบ้าง
กินอะไร
Green light โอ้ยมีมัมมี่อยู่กลางทะเลทรายและแถมยังใส่ชุดเป็นโกโกวาอีก
โกโกวามัมมี่เหรอ
ใช่
แล้วเป็นเป็นมัมมี่ที่กระโปรงสั้นมาก
พวกเราจะต้องรอดไปให้ได้ครับผม
โอ้ทำไมหนูหยุดแล้วทำไมหนูถึงโดนอยู่อ่ะ
ใช่ ฉันคิดว่าปางน่าจะโดนไอ้เจ้าตัวนี้หมั่นไส้เอานะว้ายเจ้าเจ้า
อุ้ย
อุ้ยอ้าว
รอด
บอกแล้ว
เด้งเลย
ฉันโดนเหมือนกันอะ
โดนแล้วมัน กลับไปไกลเลย
โดน โดนเฉย
เอ้ยพี่โมจ๋าโอ้ยพี่โม
อุ้ย <laughs>
พวกแกไม่มีทางรอดหรอก้
มาแล ว
ก็จะโกง นี่พอเราหยุดแล้วมันก็ลดเลือดอย่างนั้นเหรอไอ้ขี้
ไม่ได้โกงอ่ะ
วิฮ
โกงี เฮ้ย
ไอ้ปางจะตายอีกแล้วอ่ะ
เงียบซะ ดูมันจ้องหน้าฉันนานมากเลย รีบเดินเข้ามาสิจ๊ะ
เฮ้ยจะเข้าอยู่แล้วอย่าทำแบบนี้ดิไอ้หนุ่ม
เฮ้ย
เฮ้ยมันหัวล้านด้วยนะเจ๊แป้งดูดิหัวล้านนะ
กรีนไลท์ พี่โม
อ้าว
เกือบ
เอ้า
ตอนนี้แหละฉันเข้าไปได้แน่ เอ๊ะ
เออ
อึ๊บ
เฮ้ย
โอ้คนเดียวเลยนะคนเดียวเลยนะ
ไม่ได้กินฉันหรอกนะ ไม่ได้กินฉันหรอก
ยืนมองยืนมองยืนมอง
เก่งมาก
เย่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 
แล้ว
สุดยอดครับสุดยอดครับทุกคนตบมือให้เลยคร
วั
บ
เป๊ะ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 
ี
ยังไงเราก็มีชีวิตรอดอยู่แล้วสบายสบาย
เป๊ะ
A few moments later.
ขอประกาศ
อุ้ย
ห้ามเอาตู้ปลามานะครับ
<laughs> เอามาทำไม
มีตู้ปลา
เครื่องบินของเราจะขึ้นภายในอีกไม่กี่วินาทีขอให้ผู้โดยสารทุกท่านจับจองที่นั่งแล้วรัดเข็มขัดให้แน่น
เอ้า ฉัน
แล้วพนักงานแอร์โฮสเตสจะมาบอกคำแนะนำนะครับ
เจ๊จะนั่งไหนอะ
เครื่องบิน เครื่องบินกำลังขึ้นแล้วเนี่ย่
เอ อฉันคิดว่าฉันจะนั่งริมหน้าต่างดีกว่านะ
เฮ้ยเรื่องนี้หน้าต่างมองเห็นด้วยนะ
ใช่ฉันก็นั่งริมหน้าต่างเหมือนกันวู
แต่ฉันด้ว้ยฉันฉันนั่งข้างๆหน้าต่างแล้วกันนะ
เฮ้ยว่าแต่ไหนอะแอร์โฮสเตสที่จะมาบอกพวกเราว่าเราต้องทำยังไงบ้างอะ
อ่ารัดเข็มขัดนะคะ
แล้วพี่กิตเหรอ
กรุณารัดเข็มขัดต่อนั่งผู้โดยสาร
นั่นคือแอร์โฮสเตสเหรอ
อะไรอะ อะไรอะนั่นไม่ใช่แอร์โฮสเตสด้วยซ้ำแล้วดูดิฉันตื่นเต้นมากเลยที่จะได้ขึ้นเครื่องบินทุกคน
ฉันอยากเป็นแอร์โฮสเตสอะ
ฮะ
นี่หลังจากที่พวกเราเนี่ยผจญภัยกับพวกมหันตภัยทางธรรมชาติมาแล้วนะตอนนี้เราก็จะได้กลับบ้านแล้วเพราะว่าเกมโชว์มันจบแล้ว
เย
เออ
ว้าว
เฮ้ย
้
มี First Class ด้วยเจ๊แป้ง
เย้ เฮ้ยฉันว่าเดี๋ยวฉันขอดูหน่อยดีกว่าว่านอกหน้าต่างมันเป็นยังไงบ้างอะนะ
อุ้ยพวกนายอ่ะ
กดจีกดจี
พวกนายแบบว่าไม่ค่อยดีอ่ะ
โอ้โห ตอนนี้เครื่องบินยังไม่ขึ้นเลยอ่ะไม่รู้ว่าเกิดเหตุขัดข้องอะไรหรือเปล่างั้นตอนนี้ฉันก็ขอแบบว่าเดินไปดูเอ่อแถวๆกัปตันหน่อยละกันนี่ด้าน
อ๋อ
เขาลุก
ล่างตรงเนี้ยฉันเห็นเป็นเมืองด้วยล่ะ
ลุกลานแล้ว
จริงเหรอ
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
ใช่
โอ้เราเห็นแต่
อุ๊ยบรรยากาศดีๆเนาะทุกคนบรรยากาศดีมากเลยอะ
ใช่
มีลำเบลเลอร์เลย
โหแล้วดูคนนี้ดิแต่งตัวเป็นนักท่องเที่ยวมากฉันเพิ่งเที่ยวมาจากประเทศไทยดูสิสีผิวเหลืองเชียว
เขาทาขมิ้นมาเหรอ
สงสัย เขาอาจจะตากแดดแล้วก็ทาขมิ้นเพิ่มอะ
ไม่ใช่หรอกเขา
อ๋อ
ทำบุญเยอะเขาเลยรัศมีเปล่งปลั่ง
เฮ้ยอะไร
รัศมีเปล่งปลั่งนะ
น้ำ
ขอไพเร
ผมอยาก
อัดลมนะ
ตตรงนี้
ได้แครกเกอร์อะแครกเกอร์
จ๊ะ เฮ้ยอย่าอยากได้เยอะได้ไหม
เฮ้ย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  คือเป็นหัวทิ่ม
ท่านผู้โดยสารครับท่านผู้โดยสารครับในระหว่างที่ทุกคนกำลังดื่มน้ำอย่างอร่อยอร่อยอยู่นั้นตอนนี้ขอโทษที่เครื่องของเราเนี่ยขัดข้องนะครับ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
รู้สึกว่าการบินขึ้นไปในระดับที่สูงขึ้นมันจะมีการแปรปรวนทางอากาศครับ
เฮ้ย
ทำยังไงอะแล้วเราต้องทำยังไงอะเจ๊
เฮ้ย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  เราเราเราต้องรัดเข็มขัดให้แน่นนะทุกคนเราต้องรัดเข็มขัดให้แน่น
หาที่นั่ง
แป้งจะบอกว่าฉันไม่เห็นกัปตันขับเครื่องบิน
ฮะ
นายนายลองขึ้นมาข้างบนขึ้นมาชั้น
ฮะ
business เรามาหาฉันเลย
ไหนไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไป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 
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
แล้วเมื่อกี้พวกนายได้อาหารตามที่พวกนายสั่งหรือเปล่า
เออไม่ได้เลยอะ
ได้อยู่ฉันได้อยู่
ฉันฉันกิน
ได้เลย
ฉันกินเองไม่ได้อะ
ฉัน
ฮึบ
นั่งไม่ได้
นั่งไม่ได้ อะ
ฉันนั่งไม่ได้เหมือนกันน่ะ
เพราะว่า
เฮ้ยเครื่องเครื่องยนต์เป็นไรอ่ะ
กด F กด F กด F
เฮ้ย
เกิดอะไรขึ้นน่ะทำไมมันสั่นเนี้ย
โอ้
ลุกลุก
Ladies and Gentlemen
Jubjang ซูมออก
ตอนนี้ตอนนี้เกิดเครื่องขัดข้องจริงๆแล้วล่ะครับ
มันจะเห็นเครื่องบิน
เครื่องยนต์ของเรามันติดขัดมันทำให้เครื่องบินมันเอียงเอียงขวาครับ
เอียงขวา
โอ๊ย ช่วยด้วย
เราจะตายเอียงแล้วอะ
ช่วยด้วยเจ๊แป้ง
เฮ้ยมันเอียงเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยทำไงอะ กัปตันขับดีๆหน่อยดิกัปตัน
เฮ้ย เครื่องจะตกปะเนี่ย ฉันยังไม่อยากตายอ่ะ
อ้าไปแล้ว
ไม่ตกหรอกทุกคนใจเย็นๆฉันขอดูวิวด้านนอกก่อน
ฉันกลัว
เอ๊ะฝนฟ้าอากาศก็ยังดูปกติดีนะ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
โอ๊ยขัดข้องที่เครื่องหรือเปล่าอ่ะเจ๊แป้ง
เฮ้ยเครื่องสั่นเครื่องสั่นสั่นแรงเลย
ข้างในไหมเนี่ย
โอ้เหมือนจะระเบิดแล้ว
เอ้ยตอนนี้พวกเราพวกเรามาอยู่ในโซน วี ไอ พี กันเถอะฉันว่านะข้างล่างเนี่ยมันไม่ปลอดภัยแล้วอะเครื่องมันสั่นมากเลยฉันได้ยินเออเหมือนเป็นแรงกระแทกต่างๆอะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะแอร์โฮสเตสก็ไม่มีอาหารก็หมดด้วยพวกเราอาจจะตายกันหมด
ไม่ไหวแล้ว
ฉันไม่อยากตาย
มีใครอยากได้อาหารอีกไหมครับผม
อืมฉันฉันขอเป็น
เอาเอาแครกเกอร์ก็ได้แครกเกอร์
เอามาครับ
ฉันขอ
ได้ครับได้คร
น้ำอัดลมหัน่อยนะ
บ เออมีคนอยากได้เป็น อ่าด็อกเตอร์ด็อกเตอร์ปีเตอร์นะครับ แล้วก็ยังจะมีอาหารอื่นๆอีกอ้าวใครอยากได้แครกเกอร์อ่ะ
ผมมีอะไร
โอ้
อยาก
เกิด
เจ๊แป้ง
ได้อะไร
ปาง
ขึ้นในห้อง
เอาไปให้หมด
ชานจะได้แครก
เครื่อง
เลยครับ
รู้สึก
เกอร์
ผม
เหมือนเครื่องมันจะกดหัวลงแบบ
ฮะ
เฮ้ย
แบบ
เขากำลังจะ
ฮะ
นี้อ่ะ
ลงจอดหรือเปล่า
มันกำลังจะกดหัว
เครื่องเครื่องเครื่องมันบอกเครื่องพังอยู่เครื่องนึง
อ้า
เออ
ฮะ แล้วทำไงอ่ะเราต้องรีบไปซ่อมเปล่า
ซ่อมเราเนี่ยนะ
ใครจะซ่อม ซ่อมยังไง
ฉันว่าเราน่าจะซ่อมได้อยู่นะ
แกบ้าไปแล้ว
เฮ้ยทุกคน มาดูตรงนี้มันมีที่สำหรับแบบอุปกรณ์ฉุกเฉินอยู่
เฮ้ยมือมือผมเจ็บอะมือผมเจ็บ
ฮะ
นายซ่อมเร็วสล็อตเร็ว
ช่วยด้วยมือผมเจ็บ
นี่นี่นี่
นายเข้าไปได้นายจัดการเลยเพราะว่าพวกเราเข้าไม่ได
เครื่องมัน้ไหลแล้วไอ้ปัง
ทุกอย่างมันจะปลอดภัยทุกคนทุกอย่างมันจะปลอดภัย
เอียงมาก
อ้
จะไม่ไหวแล้ว
เอียง
า
จะจะอยู่ไม่ได้แล้ว
ทุกคนเอ้ย
ไอ้มือมือผมเจ็บช่วยผมด้วย
จะแป้งแล้วเราต้องรีบสูดออกซิเจน
โอ้ยตอนนี้เครื่องบินของเราตกอย่างรวดเร็วให้ทุกคนรีบสูดออกซิเจนเข้าไป รีบสูดออกซิเจนเข้าไป
หนูยังออก
Okay.
เออ
หายใจอยู่นิดหน่อย
อืด
โอ้ยผมโมโหแล้วโมโหต่อยผมมั่วเออ
ฟืด ฟืด เฮ้ยเอาพี่กิต
จะทำร้ายกัน
ที่จะทำร้ายคนอื่นในวิกฤตแบบนี้
เฮ้ยใครแจก
ก็คืออะไรเอาเอาเครื่องบินมาปาเล่น
เฮ้ยฉันได้ jetpack เอาฟังได้ jetpack อะ
เฮ้ยปันเจ็ตแพ็ก
เออฉันจะต้องออกไปจากที่นี่แล้วฉันออกไปยังไง
ปัง ทุกคนระวังดีๆนะ
ใครได้กระทะใครได้กระทะ
ตอนนี้พวกเราพวกเรากำลังอยู่ในสภาวะ
โอ้
ที่บาง
มานี้
เราต้อง
เฮ้ย
ครั้ง
เอาชีวิตรอด
เราต้องการ
เฮ้ยมีหมอนใครใคร ใครได้หมอน
เอาชีวิตรอด
ฉันขออะไรก็ได้
เฮ้ยเราเอา
อะไรก็ได้
เอาอาหารเก็บไว้ในตัวก่อน
จุ๊บแจงจุ๊บแจงหมอนหมอนเอาหมอน
ทุกคนมาที่เครื่อง machine เอาอาหารเก็บไว้ในตัว ไม่ไหวแล้วทุกคน เอาล่ะตอนนี้
ทำบลีน
ให้รีบเอาร่มชูชีพ ให้รีบเอาร่มชูชีพให้เร็วที่สุด
จุ๊บแจงต้องชูชีพอยู่นี่
เอ้ย
ขอบคุณครับ
ฉัน ฉันเก็บไม่ได้ร่มชูชีพอะ
เก็บแล้วใช้
จะมาหยิบแทมโบลีนแทน
ใช้ยังไงใช้ยังไง
ฉันโดนแย่งร่มชูชีพไปแล้ว
ต้องรอ ต้องรอประตูเปิดก่อนเพื่อนต้องรอประตูเปิดก่อน
อะไรคือ อะไรคือแทมโพลีน
เอาแทมโบลีนมาทำไม
แทมโบลีน
ฉันได้มาแล้ว
ผมได้ item ช่วยชีวิตรอดชีวิตแล้ว
เออฉันจะอ้วก
เอาล่ะทุกคน ถึงเวลาเอาชีวิตรอดแล้วให้หาอุปกรณ์เอาชีวิตรอดสักชิ้นหนึ่ง
อีกยี่สิบ
นี่อะไรอะ
ยี่สิบวิประตูจะเปิด
พาราชูตมีพาราชูตอยู่ตรงนี้หนึ่งอันครับ
ผมมี jetpack ของผมแล้ว
ผมจะเอา
ไอ้ปังอย่าต่อยฉัน
ฉันเอาพาราชูต
มีคนต่อย
ฉันเอาพาราชูต
ฉันเหยียบไม่
ฉัน
เฮ้ย
ได้ไอ้ปังอย่าเพิ่ง
เอาพาราชูต
เดียวกัน
ต่อย
ฉันจะเอา หยิบขึ้นมาแป้ง นายต้องหยิบพาราชูตขึ้นมา
หยิบขึ้นมา นายหยิบได้แค่อันเดียวกด
มันหยิบยังไงอ่ะ
F
แล้วฉันมีแทมโพลีน
เอาละฉันได้แล้ว
นั่น
เอาไป
เฮ้ยประตู
แหละนายใช้แทมโบลีน
ทำอะไรทำบุรีนะ
ฉันไม่รู้
ประตูฉุกเฉินเปิดแล้วเพื่อนประตูฉุกเฉินเปิดแล้ว
มันทิ้งยังไงเพื่อน
เออขอให้ทุกคนปลอดภัยตอนนี้เครื่องบินของเรากำลังจะต
เปิดแป๊บนึงเปิดแป๊บ
ก
ไปกันเจ๊แป้ง
นึง
เปิดยังไงเป็นเปิดสิ
ฉันไปแทมโพลีนนี่แหละไปเลย
เอ้ยรีบเปิดประตูแล้ว
ไปเปิดแล้วไปแล้ว
เฮ้ยประตูฉุกเฉินอยู่ไหนอะ
ไม่รู้ไม่รู้อยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้าตามไปตามไป
ตรง ตรงนี้ ไป
ปังไปเร็วไปแล้
ไปแล้ว
โอ้เรือเครื่องบิน
ว
ดิ่งไปแล้ว
เฮ้ยรถล็อก
แล้วแล้วเดี๋ยวนะฉันถือร่มชูชีพแล้วจะกางยังไงอะ
ไอ้ปัง
เอาคลิกไม่ได้เหรอ
คลิกคลิก
เอาคิดได้คิดได้วิ
ไล่คือไอ้ปังกลางตัวแต่ฉันแต่ฉันหงายหลังลงมา
เฮ้ย เอ้ยใครใครใครใช้ใครใช้หมอนอ่ะใครขี่บนหมอน
แต่ใช้
<laughs>
แต่ใช้แทมโพลีน
เย้
เอ๊
โอ้โห
ยาฮู
ลูก
โอ้โห
โอ้ถ้าไม่เอาโหลดนี่เราตายเลยนะนี่
ดีนะที่พวกเราได้อุปกรณ์ฉุกเฉินมา
โอ้ได้เงินด้วยดิ
โอ้ ยังดีนะ
ไป
เออวันนี้
โอ้
เย
ย้ โอ
และแล้วพวก้เราก็สามารถรอดจากเหตุการณ์เครื่องบินตกจนได้
วู้ฮู้
โอ
นายนายรู้ป่าวว่าฉันใช้อะไรรอดมา
้
อะไรครับ
แทมโพลีน
ได้จริงไหมเนี่ย
มันเด้งมันมันเป็นไงอ่ะมันเป็นมันเด้งเห
ใช่
เอาล่ะ
รอ
มันเด้งมันเด้ง
เพื่อฉลองสำหรับการรอดชีวิตในครั้งนี้ดื่มเลย
ยาฮู
ไอโย
เฮ้ยไหนได้อะไรอ่ะ
ยุบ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 ทานแครกเกอร์ด้วยงำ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 
อุ้ยเออทะลุพื้นไปแล้ว
<laughs> ก็เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆชอบกันหรือเปล่าสำหรับการเอาชีวิตรอดในครั้งนี้นะคะถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยนะที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เย้ ฉันเป็นผู้ชนะเลิศ